สวัสดีพี่น้องมาเบิ่งไก่ฟ้าเลยพี่น้องมึงเลยสวยงามมากไปเลยพี่น้อง นี่มีสีพาชม ไปครับไปชมกันพี่น้อง ครับ ชมกันใกล้ๆเลยพี่น้อง สวยงามมากพี่น้อง สีเพื่อนพี่น้องเอ้ยพวกเราครับ เป็นตาสอนมาพี่น้อง สวยงามมาก ไปครับไปเบิ่งกันอีก ครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยพุ่นนะฮ้อนยมเย็นสวยๆ นี่สิพาไปเบิ่งครับนี่เพิ่นนอนอยู่นะครับ นี่ครับ งามหมดพี่น้อง นี่ตัวนึงอีกต่างหากเลยนะพี่น้อง นี่ครับสีขาวเพิ่นนะครับนอนอาบแดดจนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เข้าไปใกล้ๆเลยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม นะครับงามหมดพี่น้องมู้พวกครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวยงามมากพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่ นี่แหละครับงามหมดพี่น้อง ไปเลยครับ โชว์ให้พี่น้องทั่วโลกได้ดูเลยครับ พื้อหางออกหน่อยอีหล่าพื้อหางออกหรืออีหล่าเดี๋ยว นี่ครับมาถ่ายสารคดีให้พี่น้องชมครับ ไก่ฟ้าสวยงามมาก สีขาวก็สวยพี่น้อง เสียงร้องเขาพี่น้อง <laughs> นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับที่สามสี่ตัวมันได้พี่น้องเลยผมว่ามันตัวเดียวกันเลยพี่น้อง คนละสีเด้อครับเด้อ งามหมดพี่น้อง ผือปีกให้เบิ่งดู ครับ เบิ่งเพิ่นหากินดูพี่น้อง มาขายละตัวละสิบกิโลกว่าพี่น้องเอ้ย อากาศดีมากเลยพี่น้องวันนี้ พาพี่น้องท่องเที่ยว สารคดี สัตว์ป่าที่น่ารัก โชว์ปีกเบิ้งรู้ ถือออกมาเบิ้งรู้ครับ สวัสดีครับ โชว์ให้ดูหน่อยทีครับโชว์ความสวยดูหน่อยเลยครับ เร็วครับ โชว์ความสวยให้ดูหน่อย ให้พี่น้องทั่วโลกได้ดูหน่อย ว่าคุณจะสวยไหม นี่ครับโอ้ย งามงามคักงามแน่พี่น้องเลย นี่ โอ้ย สวยงามมากพี่น้อง สวัสดีครับ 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 ตัวที่สวย นี่พี่น้องเห็นไหมครับเขาแอบนอนอยู่พี่น้องนี่ มีสีฟ้าเบิงคักปานนั้นเลยพี่น้องเพื่อเอาหอทาคนนอนมาดิ นี่ครับเห็นไหม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องก่อนเร็ว สวยมากพี่น้องสวัสดีครับก่อนเร็ว เข้าไปชมใกล้ๆพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ <laughs> อยู่ติดกับโตเพิ่นเลยเนี่ยพี่น้องนี่ เวลาครับอีกสองตัวหนึ่งนะครับ ซุ้มเข้ามาพี่น้องเบิ้ง อากาศดีดี แดด ออกก็คุมพูเนี่ยพี่น้อง ครับ ฮ้อนเลยพี่น้องเลย เสียงบนห้อง สวัสดีครับ นี่ครับ งามไหลพี่น้องเอ้ยอยากไทยพี่น้องทั่วโลกเลยเบิ้งครับเพื่อ อยู่ติดกับกล้องพยีซีเลย <laughs> ไปแล้วเอากล้องเข้าไปใกล้หลายเพิ่นย่านพี่น้องเอ้ย ดูครับ ดูเพิ่นพึ่งออกดูพี่น้องเลยพุ่นล่ะ โอ้ งามขนาดครับเว้ยพุ่นล่ะ พุ่นล่ะเพิ่นพึ่งพึ่งออกพี่น้องเอ้ย ครับภาพที่หาดูยากพี่น้อง เพิ่นพึ่งออกมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งสีขาวพี่น้องงามพุ่นล่ะ พุ่นล่ะครับ เพิ่นโชว์ใส่กล้องเลยพี่น้องพุ่นล่ะ ไก่ฟ้า สวยงามมากพี่น้อง สวัสดีครับ งามมากไปเลยพี่น้องเอ้ย ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้ด้วยครับเด้อฝากสวยๆงามๆไปเลยครับเด้อเอาไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย